มาแล้ว
เอาไอ้ควันมาเลี้ยง เหล้า กันครับสลับกันอ้าวเนี่ยครับเข้าเลย คุณลุงสลับสลับที่หนึ่งสองหนึ่งสอง อ่าเดี๋ยวใจเย็น นั่งเข้าไป อาจารย์อาจารย์ได้ก่อนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พ้นแล้วพ้นมาสิบสี่วัน
ไม่แล้วเขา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 อยู่
อยู่กับแม่เนี่ยอยู่กันอยู่กันพี่น้องอยู่กันเองน้านอน
อยู่กับน้านะเดี๋ยวเอา
รับรับจบแล้ว
หลายคน
สามวันที่แล้วท่วมข้างในไหมครับ
อ่ารอบแรก รอบแรกคือหมดเลย หมดทางบ้านเลย
เรามาดูพื้นที่
ครับ
พื้นที่ของทางหลังโรงน้ำแข็งใช่ไหมของ
ครับของ
บางพลีใหญ่
บางพลีใหญ่หมู่ยี่สิบนะครับ
ยี่สิบอันนี้เป็นวันแรกที่มาลงพื้นที่ที่นี่เนี่ยผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มีข้ออะไรบ้างที่เด็กที่คุณเมื่อสักครู่นี้
เบื้องต้นเนี่ยครับปัญหาเนี่ยก็คือ น้ำท่วมขังครับ เวลาน้ำท่วมที่นี่เนี่ย เวลาน้ำขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อย สี่ถึงห้า วันถึงจะลงนะครับ เพราะว่าเส้นทางหลักของเราเนี่ยทางน้ำเนี่ยค่อนข้างมีปัญหานะครับ จึงอยากให้ร่วมกันนะครับหลาย ๆ หน่วยงานเพื่อจะแก้ปัญหาเส้นทาง น้ำของเรานะครับ เส้นทางน้ำเนี่ยระยะทางตั้งแต่เทพารักษ์ไปถึงสุขุมวิทเนี่ยอยู่ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า กิโล ในการบูรณาการร่วมกัน อยากจะให้คลองเส้นนี้คลองบางพลีตำรุของเราเนี่ยครับกลับมาเป็นเส้นเลือดใหญ่ของคนบางพลีเหมือนเดิม
วันนี้นะคะก็เราได้มาเห็นปัญหานะคะแล้วก็เรารู้เลยว่าการทำงานจะเกิด ประสิทธิภาพได้คือการร่วมมือของไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเองก็ตามหรือว่าท้องถิ่นก็ตามการบูรณาให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้นมันต้องเกิดจากการที่เรามองเห็นปัญหาในทางเดียวกันมีการวางแผนในทิศทางเดียวกันเพื่อแก้ปัญหาที่ใหญ่เพราะอันนี้มันเป็นปัญหาที่ มดทุกตัวต้องช่วยกันแก้ไขปัญหาตรงนี้ค่ะแรงเดียวอาจจะไม่ไหวต้องหลายๆหน่วยงานหลายๆหน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญหรือว่ามีความรับผิดชอบตรงนั้นมาช่วยกันแก้ไขปัญหาใหญ่นี้มันจะได้เป็นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนยิ่งขึ้นค่ะ
ข้าวหมดแล้วข้าวอยู่รถคันนู้นอ่ะ
เจอรถตัวนี้ก็เลย ขอบคุณมากค่ะ ใช่ค่ะ